ฟังแล้วขนลุกจริงๆค่ะทุกคนคะมาเป็นกองทัพเลยนะคะดำชมพูได้บุกยึดเมืองหลวงนะคะของซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะคะเป็นวันที่สองกับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี้เองนะคะทุกคนพลังการร้องนี่โอ้โหเข้มจริงๆนะดุดันไม่เกรงใจใครนะคะส่งพลังไปบนเวทีนะบนเวทีสีสาวก็ดันพลังกลับมาแบบนี้นะคะเขาถึงบอกว่าที่ริยาดนี่เป็นอีกคอนที่ประทับใจสุดฤทธิ์เลยนะคะโอ้โหแบบมันเต็มเหวี่ยงมากนะมันแบบสุดเหวี่ยงจริงๆเอากล้องก็เหวี่ยงนะคนดูก็เหวี่ยงแบบนี้สุดฤทธิ์สุดเดชไปเลยนะคะก็บอกว่ามีการตั้งแบบหัวข้อเยอะมากนะสำหรับแบบชาวริยาดเองหรือชาวซาอุเองนะคะที่มาทำคลิปแล้วก็ลงโซเชียลบอกว่าโอ้โหนี่มันแบบเป็นที่สุดแห่งความคลั่งไคล้จริงๆนะคะแหมซึ่งเมื่อวานก็ดูจะมีข่าวดราม่านะคะเมื่อสาวๆไปเยือนแถบนี้นะคะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันมีเรื่องของวัฒนธรรมมากมายจริงๆเลยต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าส่วนสำคัญเลยเนี่ยเป็นในส่วนของวัฒนธรรมแล้วก็เป็นชาวมุสลิมซะเป็นส่วนใหญ่ด้วยเพราะฉะนั้นค่ะการแสดงออกนะของผู้หญิงเนี่ยข้อจำกัดเยอะจริงๆนะข้อห้ามเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปิดเผยเรือนร่างใบหน้าการแต่งกายต่างๆรวมไปถึงการแสดงออกและการเต้นเลยทีเดียวนะคะซึ่งจริงๆหลายอย่างเนี่ยผิดกฎผิดหลักทางศาสนาด้วยนะคะอันนี้หมายถึงสำหรับคนในบ้านเกิดเมืองนอนเขาเองอะนะเพราะฉะนั้นค่ะก็เลยจะยากมากนะในการที่จะรับวัฒนธรรมจากต่างแดนเนี่ยเข้าไปถึงข้างในนะเหมือนแบบเจาะไข่แดงเลยอะเข้าไปตรงนั้นได้เลยนะคะแต่ต้องเป็นความคลั่งไคล้จริงๆแล้วก็มามีดราม่ากันใช่ไหมว่าเออ Blackpink เข้าไปแบบได้หรอเหมาะควรหรือเปล่างูงี้งั้นซึ่งจริงๆทุกอย่างจบลงอย่างราบรื่นเรียบร้อยนะคะแล้วก็เป็นความต้องการของคนที่นั่นจำนวนมากมหาศาลจริงๆค่ะดูได้จากคอนเสิร์ตนะคะคือแอดก็เลยไปตามดูจากเสียงของคนตรงนั้นจริงๆที่เขาทำโซเชียลเนาะว่าเอ๊ะเขารู้สึกยังไงแบบไม่ใช่มันมีแต่คนภายนอกมานั่งดราม่าเองนะคะซึ่งเขาก็มีคอมเมนต์กันตั้งแต่แบบก่อนเริ่มคอนเสิร์ตเลยนะคอมเมนต์กันส่วนใหญ่ค่ะแบบพอเริ่มมีภาพบรรยากาศก็จะแบบไปถึงกันแล้วหรอเออสาวๆเล่นถึงกี่โมงคอนเสิร์ตเริ่มแล้วตื่นเต้นมากเลยแล้วก็มีคอมเมนต์ที่น่าสนใจนะบอกว่าโอ้โหไม่เคยรู้สึกตื่นเต้นแบบนี้มานานมากแล้วจริงๆเพราะที่เนี่ยยากมากเลยที่จะมีศิลปิน เคป๊อป เข้ามานะคะหรือว่าเป็นศิลปินดังๆที่เข้ามาแสดงแล้วก็เราไม่มีศิลปินต่างชาติเนี่ยเข้ามานานมากแล้ว อันนี้อาจจะหมายถึงแบบในเรื่องของแง่ของวัฒนธรรมด้วย แล้วก็เรื่องของการปิดประเทศจากช่วงโควิดด้วยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าโหยมันเลยทำให้การมาถึงของ Blackpink อ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบโคตรจะตื่นเต้นเลยนะ อันนี้ก็คือคอมเมนต์เนี่ย เดี๋ยวอาจจะบอกอุ๊ยแอดเก่ง แอดอ่านได้หนึ่งร้อยยี่สิบภาษา เปล่าจ้า บางภาษาก็ต้อง translate นะคะ ก็แปลเอามาให้แบบนี้เลย เพราะว่าก็อยากจะรู้ในมุมของแบบเออ คนบ้านเขาว่ารู้สึกยังไงกับสาวๆ Blackpink เนาะ คนวงนอกนะคะ หรือว่าแอนตี้เนี่ย จะได้ไม่ต้องเอามาวิจารณ์กันให้เละเทะนะคะ หรือว่าคนไทยเองที่แบบ เออ ไม่เก็ตไปเดือดร้อนแทนเขาอะไรแบบนี้นะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย คนในประเทศเขาเนี่ยชื่นชอบนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่ามีการตกลงกันแล้วแหละ ที่จะให้เข้าไปแสดง ส่วนสาวๆก็อยู่ในกฎกติกามารยาทนะคะ มีการใส่ถุงน่องสีดำ แล้วก็ใส่แบบก็คือใส่ปิดหมดทั้งขาเนาะ แล้วก็อย่างเจนนี่เห็นได้ชัดเลยเจนนี่บาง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 ท่อนบางตอนก็คือของโชว์คือใส่เป็นกางเกงขายาวไปเลยนะคะ แล้วทุกคนก็คือใส่โทนเรียบนะคะ ก็คือสีดำเป็นหลักเลย แล้วก็มีสีชมพูซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของวงนะ แล้วก็ลดท่าเต้นเซ็กซี่อย่างที่แอดได้เล่าไปก่อนหน้านั้น ซึ่งก็ยังไม่เห็นว่าเอ๊ะตรงเนี้ยจะไปสร้างปัญหาที่ผิดกับกฎกติกามารยาทไม่ว่าจะเป็นมารยาททางสังคม หรือว่ามารยาททางศาสนาและวัฒนธรรมยังไงนะคะสำหรับคนที่แบบเอามาเป็นประเด็นโจมตีอะเนาะ นอกจากนี้ที่ริยาดเขายังฟินสุดด้วยนะคะ ดูสิ อ้าว น้องแชงวิ่งไปไหนลูก นำทีมนะคะ อนุบาลหมีน้อย วิ่งไปแล้วจ้า โอ้ Blink ริยาดเขาเซอร์ไพรส์ค่ะ จุดพลุเล่นใหญ่ให้แบบนี้อีกแล้วนะคะ ก็ก่อนหน้านี้สาวๆก็ได้ไปดูพลุที่ทาง รู้สึกจะยุโรปหรืออเมริกานะ ประเทศอะไรนะ บอกแอดหน่อยไหม ความจำสั้น ความรักก็สั้นไปด้วยนะคะทุกคน <laughs> แต่ความรักที่มีต่อสาวๆ ชมพูดำของแอดนั้นยาวนานจริงๆค่ะ อ่ะ มานะ กลับเข้าเรื่องก่อน อ่ะ หยุดคลั่งรักก่อนนะคะ ก็ต้องบอกว่าเนี่ยค่ะ มีการชวนกันวิ่งมาดูพลุ แล้วก็นั่งดูพลุแบบนี้นะคะ คือเป็นภาพที่เชื่อว่าไม่ใช่แค่ Blink ริยาดนะ ที่น้ำตาไหล ขนาดเราดูผ่านโซเชียลนะ เราเห็นความน่ารักและสัมพันธภาพที่มันแสนจะยาวนานนะ สู้ก็สู้มาด้วยกัน ทนก็ทนมาด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะได้รับคำชม ได้รับรางวัล หรือว่าได้รับคำด่าดูหมิ่นบูลลี่อะไร ก็รับมาด้วยกัน แล้วก็ปลอบใจกันทั้งนั้นนะคะ ก็เลยจะบอกว่านี่เป็นภาพที่น่ารักจริงๆค่ะ โอนี่จีซูของเราก็ยิ่งน่ารักนะคะ คือมองพลุเสร็จก็หันมามองน้องๆทั้งสามคนแบบนี้นะคะ เอ็นดูมากๆเลย เหมือนแบบน้อง happy พี่ก็ happy นะ อะไรแบบนี้ เพราะว่าในฐานะพี่ใหญ่ของวงนะคะ ซึ่งต้องบอกว่า เอ่อ ด้วยความที่ทุกคนเนี่ยมีความเก่งกันคนละด้านเนาะ เหมือนอย่างทุกคนเนี่ย สมมุติว่าถ้าลิส ลิสเจนเนี่ยมัวแต่เล่นกันใช่ไหมเล่นกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่ง entertain แบบนี้นะแชยองเนี่ยจับไมค์ปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นโฆษกประจำวงทันทีนะคะเดี๋ยวนี้เป็นโฆษกทั้งเปิดปิดนะเชื่อมตรงกลางคอนด้วยนะส่วนพี่ซูก็เป็นสาย entertain นะน่ารักวิ่งไปหาแฟนๆแบบทุกซอกตอกมุมซอยนี่วิ่งลงไปได้คือวิ่งลงไปแล้วนะคะแล้วก็อย่างที่รู้ค่ะพี่เนี่ยจะสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษนะคะอาจจะไม่ได้เท่ากับทุกคนที่ไปเรียนในต่างประเทศมาแต่สมาชิกในวงเนี่ยคือน่ารักมาก แบบเขาเรียกว่า two way two way communication ก็คือสื่อสารกับทั้งแฟนด้วยเสร็จก็มาบอกพี่ เป็นล่ามจากพี่ไปบอกแฟนอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าต่างคนต่างดูแลกันดูแลในเรื่องของการสื่อสารให้กับพี่ซูส่วนพี่ซูก็ดูแลน้องๆนะในแทบทุกด้านเลยนะไม่ว่าจะเป็นการห่วงเรื่องความปลอดภัยนะแล้วก็เรียกว่าให้กำลังใจกันและกันอะเอออย่างเงี้ยมาโดยตลอดเลยซึ่งแอดก็จะเห็นนะคะว่าตลอดทัวร์คอนเสิร์ตเนี่ยขนาดยังไม่จบทัวร์นะมันก็จะมีมุมที่แบบโอ้ต้องช่วยเหลือกันเยอะนะเออเชือกรองเท้าหลุดบ้างไอ้นั่นหลุดไอ้นี่หลุดเออน้องแชงโยนไม้ไม้ลอยอ่าเออเจนนี่โดนไฟ lisa เอออะไรอะ เออไอ้ที่เลื่อนอะทางเดินไม่ไม่เลื่อนบันไดไม่เลื่อนอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกบันไดหรือเปล่าคนลิฟต์หรอลิฟต์เออลิฟต์ที่แบบต้องยกเวลาน้องเต้นไม่เลื่อนบ้างอะไรเงี้ยคือใครที่อยู่ใกล้ใครเนี่ยก็จะเห็นว่าจะช่วยกัน save แล้วก็ดูแลกันและกันมากเลยนะเป็นวงผู้หญิงแต่สามารถดูแลตัวเองได้นะแล้วก็ strong มากๆเลยทีเดียวนะคะก็เลยจะบอกว่านี่ก็เป็นภาพแห่งความผูกพันค่ะรวมไปถึงที่ริยาดก็ทำโปรเจกต์ Money ของน้องลิสสำเร็จด้วยด้วยการโปรยเงินแบบนั้นนะคะน้องเราก็ล่าสุดเก็บเงินเก็บทองนะกี่วันที่เขาโปรยก็เก็บกลับบ้านหมดน่าเอ็นดูจริงๆนะคะก็เป็นความสำเร็จที่แบบอืมเป็นความตั้งใจแล้วก็ยกให้แบบ Blink และลิลลี่ริยาดนี่คือ number one ในใจเลยนะตอนนี้ อย่างที่บอกนะคะแอดเชื่อเลยว่าในเรื่องของหลักศาสนาเนี่ยทำให้สาวๆแต่ละคนเนี่ยที่เป็น Blink เนี่ยกว่าจะออกจากบ้านมาดูคอนเนี่ยไม่ง่ายแน่ขนาดของเรานะคะกรุงเทพรถติดห้าชั่วโมงนี้คือไม่ง่ายแล้วใช่ไหม <laughs> แต่ของเขาเนี่ยมันมีอุปสรรคหลายเรื่องนะ จะต้องแบบหนีทางบ้านมาหรือเปล่าครอบครัวเข้าใจไหมคือ มันเป็นเรื่องที่ลึกลับซับซ้อนมากนะเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยแอดเคยแบบก็คือดูข่าวเกี่ยวกับประเทศแถบนี้เยอะเนาะข้อจำกัดผู้หญิงนี่คือแบบโหซีเรียสมากแล้วก็เคยไปดูการ์ตูนใน Netflix อะไรเงี้ยสมมติถ้าใครสนใจเรื่องแบบดินแดนอาหรับอะไรแบบนี้หรือว่าวิถีผู้หญิงมุสลิมไปดูได้เลยนะคะเพราะว่า คือในบางประเทศที่เขาเคร่งมากๆเนี่ยออกจากบ้านโดยที่ไม่มีผู้ชายเป็นผู้นำนะคะก็คือผู้หญิงเนี่ยอาจจะถูกจับเลยหรืออาจจะถูกทำร้ายได้เลยนะคะทุกคนคือมันเป็นเรื่องที่ใหญ่โต มากๆคือมันเป็นเรื่องของคอขาดบาดตายเลยอ่ะคือแบบเอาง่ายๆเป็นผู้หญิงคนเดียวออกจากบ้านคือเสียชีวิตได้ง่ายๆเลยนะแล้วก็ถ้าแต่งตัวไม่มิดชิดไม่มีฮิญาบไม่มีอะไรก็โอ้โห คือแบบ เสียเลือดเสียเนื้อจริงๆนะคะ เป็นเรื่องที่น่ากลัวแล้วก็อันตรายมากๆเลยทีเดียวค่ะ อย่างที่บอกไปแอดก็เลยเชื่อว่าถึงแม้โลกมันจะแบบก้าวมาถึงพศนี้แล้วก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าการมาดูคอนเสิร์ตของ เอ่อ เขาเรียกว่าประเทศในแถบนี้เนี่ยไม่ง่ายจริงๆ โดยเฉพาะกับการ ต้องแบบ สู้ฝ่าฟันว่าฉันชอบเคป๊อปอะแสดงจุดยืนเนี่ยนะ อย่างที่เขาบอกค่ะบางทีเนี่ยจะหาดูนิตยสารหรือหาฟังเพลงของศิลปินเคป๊อปเนี่ยไม่ง่ายเลยนะคะ นี่ขนาดแบบปัจจุบันแล้วนะ คำว่าง่ายขึ้นแล้วเนี่ยก็ยังยากมากๆสำหรับในหลายประเทศนะคะ ก็เลยขอเป็นกำลังใจให้กับ Blink ในแถบอาหรับ หรือว่าอาจจะเป็นแบบ Blink ที่มีเรื่องของศาสนาที่เขาห้าม entertain ด้วยอย่างเงี้ย เออแบบผิดกฎผิดหลักอะไรแบบนี้เนาะ เออ ก็เลยบอกว่าอยากขอเป็นกำลังใจ เพราะว่าจริงๆเนี่ยทุกคนก็สามารถมีความฝันแล้วก็สามารถมีชีวิตโดยมีไอดอลเป็นแรงบันดาลใจได้นะคะ อ้าว พอแล้วดีกว่าแหมวันนี้แอดทำไมมาจริงจังจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็อยากจะอธิบายให้ฟังแล้วก็เอาเสียงจาก Blink ที่ริยาดจริงๆ หรือว่า Blink ในดินแดนอาหรับในซาอุอะไรแถบนั้นเนี่ยที่เขาคอมเมนต์เนี่ยมาอ่านให้ฟังจริงๆว่าเขารู้สึกดีใจมากๆที่ Blackpink อุตส่าห์ไปหาเขาดันด้น contact แล้วเข้าไปจนได้ แล้วทุกคนก็สามารถแบบพร้อมใจกันออกจากบ้านมาดูง่ายมาดูได้ เออ ไม่ดูง่าย มาดูได้ มันไม่ง่ายจริงๆนะคะ ที่คนรักกันจะมาเจอกันนะเนาะ โอ้ ประมาณนี้ละกันค่ะ เอ๊ะ มีความประทับใจอะไรอีกนะ มีจุดพลุใช่ไหม แล้วเขาก็มีเปิดไฟ โอ้โห เป็นแบบดำชมพูต้อนรับทั้งเมืองเลย แล้วก็มีโปรเจกต์น้องลิสที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความน่ารักการแต่งกายของสาวๆที่ให้เกียรติตามหลักศาสนา แล้วก็ตามกฎระเบียบของประเทศชาติ หรือว่าเอ่อแถบทวีปนั้นๆ เอ่อ ในการปฏิบัติตัวด้วย ในคอนด้วยนะคะ รวมถึงภาพประทับใจในการที่สี่พี่น้องมานั่งดูพลุด้วยกันแบบนี้อีกแล้ว น่าเอ็นดูมากๆเลยนะคะ อ่ะ วันนี้เหนื่อยแล้วค่ะ แอดพูดแบบไม่ได้หายใจเลย ขอไปพักกินน้ำแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงคอมเมนต์ไว้เนอะ แล้วก็ เอิ่ม ถ้าเกิดว่าแอดพูดผิดหรือเข้าใจผิดในส่วนไหนไปอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะต้องขออภัยด้วยเนอะ อันนี้มาจากสิ่งที่ตัวเองเรียนรู้แล้วก็ศึกษาผ่านตามาอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่อยู่เป็นเพื่อนกันมานะจ๊ะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ